สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤรษรีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังธรรมะคำสอนในวันนี้เรื่องตอนพิเศษขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ ท่านสาธุชนพ,พุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่ที่ยี่สการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่ารลีกเ่ยกแบบชาวบ,บ้านชาบ,บ้านตอนยีตอนที่21ู่ดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเยริญพุทธานุติกรรมฐานนิบรรดาแทานพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไปนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเน่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเวลท่านชาวบ้านทั้งหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทําอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตาราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสไปเร,ริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสินยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงะธรทมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขานุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรรมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่จะแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันกี่่โม ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านจะมีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นใจจิตเป็นสมาธิในพุทธานุติกรรมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้าแต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหน ก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถวายท่านที่นั่นสำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากันใ้นเพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกิน แกได้กับน้ำพริกปลาร้าผักต้มอะไรก็ตามไปย,ย่างเท่าที่มีอยู่เอามาก่อนที่เราจะจิงของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไม่วายข้างหน้าไปตั้งไวรกันหนาถ้ามีทูก,ก็จุดทูกไม่มีทูกก็ไม่ต้องจุดกราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของตอนไว้ ตั้งใจว่านโมสามจบกล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวระกับเป็นน้ำแก่พระโองค์แก่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ตัดทข้าพระเจ้าเข้าถึงวิิพพันฑ์ในชาตินี้เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงวิริยภัณฑ์เมื่อการถวายข้าพระพุทธรูป จะถือว่าเกินพอดีมมนก็ไม่ใช่มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพานถ,าถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้า,นานมันก็ได้กำลังใจแบบเพทน,นี้ถ้า,าไม่ตกนรกมันก็จากสวรรค์ไม่พรมจากพรมปณิพาน ไม่มีอะไรหนักถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุตติกรรมฐานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยวง่ายด้วยพุทธานุตติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระเจ้ากพ็พระพุทธรูปตัวนั่นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระเจ้าเหมือนนั้นตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่านก่อนที่จะบริโภคอาหารหรืยก่อนจะทําอาหารจิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันตรงนี้ก็น่าคิด เดินไปบ้างทํางานบ้างก็คิดไม่ได้ว่า,อากอาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนําถวายพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรมฐานถ้าถวายข้าพระพุทธรูปแบบนี้จนชินถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกรรมฐาน รับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานท่านอย่างไงธรรมานุสติกรรมฐานทําำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่าถาวายข้าวถาวายข้าวพระเจ้าเป็นพุทธานุสติกรมธานเวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระ เนี่ยบูชาพระคือสวดมนต์เราก็ไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุตติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพนโมนี่แปลว่าข้าพาเจ้าขอ,อนอกนองคึ้นวัสก,การองคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระหลานรรองค์นั้น เป็นกล่าวคาสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพวยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้างถ้าวาดสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็วาดต่อไปเสกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสนังกระฉามิในใจก็น,นึกว่าขาพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกระฉามิขาพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึง สังฆังสนังกระชามิข้พเจ้าจขอถึงพระสงฆ์เป็นที่เพียงถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามระการนี่ถ้าหากว่า,วถ,าถ้าสวดอิติปิโสได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสน,ใน,ใน,ในใสสี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรง ถ้าสวดด้วยความเคารพชายชานึกในใจก็ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติโดยโตรงรวมความนันทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ด้วยการที่เราบูชาพระก,ก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่ควรจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็จะนึกในใจหรือวาออกปากก็ได้ ว่าพุทธังสนังกระฉามิข้าวเจ้าขอถึงพะระพุทธเจ้าเป็นที่เพึ่อทำมังสนังกระฉามิข้าเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่เพึ่สังขังสนังกระฉามิข้าเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่เพึ่ถ้าถามว่าทําไมจํากัดพระอริยสงฆ์อนนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อย ถ้าพระอาญญาริยะนี่ท่านไม่เลวท่านมีในก้าวหาความดีกอกอบคุยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ถ้าจิตใจนั้นท่านมีความหัวในการสวดมนต์นักบูชาพระถือว่ามีความแั่นคงคือมีฌานในศีลานุติในในธรรม,มานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีแบบหนึ่งเขามีเทพะธรรม เทปที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะจะเป็นเบสุดว่าธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทปอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบหรว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่จะน,นอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถิ หลับเมื่อไรปล่อยไปยาไปฝืนใจไปฝืนใจถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดีเขาฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิแต่น้อยแต่น้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงชัยก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌานในใ,นในในธรรม,มานุสติกามฐานแน่นอน ก็ปฏิบัติไม่ยากสำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติ็าษาในสังขานุสติสังขานุสตินี้ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มม่ก็ไม่มแน่นอนนักเราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์แต่การห่วงนี้ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก ถ้า <c oughs> หากว่ามีพระมาเป็นาบาตถึงบ้านท่นานอท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนักบางคนนมีเวลาน้อยเช้าตังรี้ไปทำงานรอพระมาฏิาบาตไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมุติว่าถ้ามีเวลาจะใส่บาตรท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเชา้า อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญมีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองนั้นน้อยองค์ก็ใช้ได้เป็นอะไรเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ใอจิตนี้มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาถ้าแม่บ้านแลวพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบินบาตรแล้วตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรนี้เป็นต้นจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรแตพระสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคานุติกรรมฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้อานสงสามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทันพระมันมากไปตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชากลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามเนี่ยข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกํากลังถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งทวยชายก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่ยาใสเพื่อเป็นการยิงสกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัตโยขนุ่งผ้าป่านไปด้วยหนึ่งจบหรยว่าคาถามหาราบที่พิมแปะไปก็ได้จะดีมากคาถามหาราภทั้งหมด,ดวรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนักก็บ,บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจธ้าว่าคาถาบทนั้นนึกถึงพระปริเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลาเวลาที่ตักข้าวมา่าใส่ในถังก็ว่าดขึหนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดว่าข้าวที่เราตักไว้นี่เราจะ,ะวถวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจาคานุตติคิดจะให้เป็นทางการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างด้วยการมีมีลาบมีผลถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่เพอเรี่กวไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวเนี่ยถ้าได้มากมากเรจจะไปถวายพระโดยการใส่ค่าลำบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าพระตาหารค่าก่อสร้างอะไรก็ตามทัางหมดท่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ถ้ายารกษาโลูกก็ได้ค่าพ่อพนทสบายถ้าไม่มีจะใช้แต่่อซื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบำรุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านละเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่ยอย่าให้ลำบากตนเองใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันละสะลึงก็ได้วันละสองสลิงวันละบายก็ได้เท่าไรก็ได้จำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะ เฉพาะที่เราเราจะไม่ได้ร้อนและก็เราตั้งใจถาวายเป็นเป็นสมบัติของพระสงฆ์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติสิบนุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วยเป็นทางการบริจาคด้วยเป็นสามอย่างถ้าต่อไปถ้าตัคงก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวก ท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะย่อกันนะ <c oughs> เรื่องข้าวถึกว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาจะมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทดธนเจ,จีหัวให้ตั้งขึ้นเมาาาื่อพศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระที่หมู่บ้านหลายหลาหมู่ร่วมกัน ไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุ้ยป่ามีโคเผื่อโกมันเอาข้าวไปแจกคนละถังดีใจกับตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนทุกสบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอกน้ำตาไหลดีใจนึกไปถึงถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลย อย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินจะจนไม่จริงอย่างนั้นจนจร ين, ิงจริงในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นธุรกันดารก็ดีแจกเสื้อผ้านักเรียนในถิ่นธุรกันดารก็ดีช่วยการศึกสาอุปกรณ์การศึกษาก็ดีในการสงเคราะห์คนจนก็ดีทำมาแล้วตรรพั้ีศส2บเ ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นแลน้วนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็น ก็วลวงความว่าท่านประเภทนี้เป็นโรคประสาทเสียสัญญาวิปริตจ,จิตเป็นบ้าเขาทําแล้วก็ยังมองไม,ม่เห็นย้ำเตือนมาบางบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันใหญ่ความตามไทยเสด็จญาตมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผีแล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมายากคายแล้วก็เลวสามมาก นี่เราพูดเรื่องธรรมะนะมาวา่าอย่างนี้จะสะดุดใจห้จํากันไว้ถ้าจะทําอะไรก็ใช้ปัญญาพิจนาเสีกยก่อนราว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยแต่ไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่แะกินยังไม่มีเลยถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ายากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างท่านยังไง พระระสงค์จะมีของให้วิธีนี้ไม่ยาก,กวันดาทานพุทธบริษัทก็ทํากันแบบนี้คือปลูกมะพริกสักอีกปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือ่าเขือสักต้นหนึ่งหรือฟักแฟงแต่น้ําเต้าอะไรก็ได้ที่มักินได้ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็าตาม ว่าต้นและสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นและสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสองฆ์ให้ท่านไปทําอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไมไ้ทุกวันต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องรดน้ำํำเราต้องพนดินแล้วต้องใส่ปุ๋ยมั้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ย อย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นกระมาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกก็ถวายพระเห็นทุกวันก็น,นึกว่าเราปลูกว็่ถวายพระอย่างนี้เป็นสังขานุติกรรมฐานรวมงความาสังขารุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติที่อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทพทธบริษัต ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำและต้องคิดถึงใจเยือสบายอย่างนี้เถียวมีชาใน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 สังขารนุติกามฐานตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในนุสติถ้าว่าท่านทำไปไปจำชาตินีโลมารุกไม่ได้ ถ้าถามตอบจะถามบอว่าก็ทําบาปไปเยอะทำไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิตาที่ประมุขท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระแล้วไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทําบุญนรกไปการทั้งปวง แต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระเจ้าให้มาช่วยเหลือนหน่อยเดียวเท่านั้นตายและไปเกิดเปนเิวดาบนสวรรค์ช่านดาวเด็นเปร,รวิวโลกได้ฟังเทศเจ้าพระเจ้าจบเดียวในสมัยที่ปเปิเ็นเทิวดาได้ประสูดาบันคนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอวจีไปเลยล้วก็ราต้องุกขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อ กลวงความว่าทําอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนอายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้พรายังไม่ครบเอาทุกชาติต้องทรงศินและกำหนดสิบให้บริสุทธิ์แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็เอาแค่สินห้าถ้าควบกำหนดสิบได้ก็ครบเลยอาตมาคิดว่าครบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอน ก็จะตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบม,มันปฏิบัติในสินไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานสินไม่รู้จะขอสินจากพระที่ไหนบ้านอยู่ใกลความจริงเรื่องสินนิมันดาในพระธบรมษัตไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วสิบ้านคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็นมีพระละไรต่สามองค์คือพระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสง ที่ท่านึกถึงอยู่ทุกวันนี่แหละแม่นอนที <kolay> ่สุดพระที่มีลมให้ใจเขาออกแต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์ในรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นิชัยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์กระดษเป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาแลูกองค์ก็ได้ บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอาเดียเจา้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่านใจของท่านเวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธรูปที่บ้านของท่านศีลไม่ศีลอยศีลจริงๆไม่มีแค่สมาทานศีลอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้ เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่รักทรัพย์เราจะไม่ไปพูดพฤติกรรมเราจะไม่พูดมมสาวาดไม่พูดคำหยาบไม่พูดยโยงส่งเสริมเขาแตกราวกันไม่พูดวาจาที่ไรประโยชน์ไม่ดื่มสุราได้มีไรไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของอุคคนใดมาเป็นสมบัติเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบทำไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่น เราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามประทำคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าเด็กกัมบทสิบเอาวงแคบแคบเท่านี้ก่อนเพียงเท่านี้ถ้าท่านทำได้จริงสินนี้ก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่องว่าการถึงคนที่มีความจำเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพุทธบรัษัทมากท่าน ที่มาเจริญระกรรมฐานที่วัดทำได้ดีด้วยสามารถได้ทิพญานไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรทมโลกได้ไปเที่ยนิพพานได้แล้วนิพพานเขาไปเที่ยวไม่ได้ไปเรื่องคนนั้นคนไดยันาแน่นดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพพานนิพพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเข้าประโสดาวันจึงเข้าเไตนิพพานได้ เอาเฉพาะเวลาที่เขาทำกันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนเราขัดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสำหรับบรรดาธรรมวิบัิษัทที่จะเรียนกรรมฐานก็เหมือน,นกันเวลาไหนที่สะอาดที่สุดเวลานั้นไปถึงเขติพานได้กลับลงมาม,ามันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิต เวลาจะไปชื่อเวลาเล็กน้อยนิดนิดชั่วโมงหนึ่ชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นิิิผ่านไปได้ไม่เป็นไรก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาเทพธิดาสัทว์ทั้ง,งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาณจงสามรายการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงเช่น,นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่า,มาแมลง บางคนก็มีความจนบังคับต้องค่าจ่ายค่าปลาหาเลี้ยงชีพยอย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทํำไนการประกอบอาชีพมาเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายหรือมารมณ์นั้นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด คิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่มละเมิดเด็ดขาดแล้วก็ลืมบาปท,ที่ทำมาแล้วพระยห้ดีที่สุดเวลาบูชาพราะนิสสมนเสร็จตอนนั้นเราทิศสงนให้กับบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ฆ่าม,มาแล้วว่าขอให้เธอจะมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจะโหสิกรรมให้แกเราเั้ง ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าวันนีินิานเท่านี้หละบรรดาท่านพุทธบิษัททุกท่านถ้าทำทุกวันกําลังใจจะเบาและอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังหรือจ่ายของยังแย่ปลูกต้นไม้ได้ปลูกมาเขือพิษถวายพระสงฆ์เวลาลดน้ําสดววลทยโยและวก็ถามหาลาบด้วยทำอย่างนี้เป็นปกติไม่ชาแรืงกายหาผักกระปลาข้าสัตว์จะไม่มีกับท่าน เพราะอะไรเพราะทรัพย์สินของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเป็นไม่ต้องทาอย่างนั้นสามารถจะรรประกอบอาชีพทรงตัวนี้แบบสบ,สบายๆอรบรรดาแทานพุทธบริษัททัหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยกายปรปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอยืนยันกับบรรดาแทานพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามีิก่าวมาแล้วอาราบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระปฐิบ้ว รีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดเสแลนี่บรรดาเานพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบบ่บรรดาเานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี